สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ บ่ายสามกว่าๆนะฮะตอนนี้อากาศก็ ชวนลุ้นเหมือนกันนะว่าจะฝนตกหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะเมฆดำนะฮะ ปกคลุมทั่วบริเวณเลยนะครับ โอ้ เมื่อกี้ลมก็พัดแรงมากนะ แต่เรา ตั้งกล้องถ่ายไม่ทันอ่ะลมพัดแรงมากดูดูเนี่ยเมื่อกี้ภาษาเห็นไหม เต็นท์มันโยกขึ้นเลยเนี่ย นี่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 หลังคาดึงขึ้นเลยเนี่ย
วันนั้นมันเปิดออกเลย
เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่เออ
อู้เนี่ย
ลุงเสือได้มาดึง
อืมมันลมพัดแรงมากเมื่อกี้ตกใจเลย
ต้องผูกเนาะ
อืม
มันต้องผูกเชือกไปด้วย
มันเป็น
มันไม่อยู่
ช่วงวิกฤตอากาศเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะฮะ อัปเดตล่าสุดตอนนี้นะฮะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนนี้นะฮะเราขึ้นต้นฉัตรทองไปแล้วสามต้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นฉัตร เงินอีกแล้วสองต้นนะครับผมเหลืออีกต้นเดียวเท่านั้นเองจะครบนะฮะอย่างละสามต้นนะครับ นี่เห็นไหมเมฆดำเยอะมากเลยคุณผู้ชม อ้าว เพิ่งสังเกตนี่ มีการผูกผ้าประดับของด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะพี่เสือ
โอ้สวยงามมาก
ทีมงานบ้านสอเองเป็นไงบ้างผ่านไหม
ทีมงานบ้านสอนนั่นเองนะฮะ
ผ่านไหมผ่านไหม
สวยมาก โอ้อลังการสวยงามจริงๆนะคุณผู้ชมนะฮะ อ้าวลืมสังเกตอีกแล้ว มีการจัดโต๊ะหมู่บูชาแล้วนะครับผมนะฮะ
แล้ว เลยค่ะทุกอย่างก็
การผูกผ้าการจีบผ้านะฮะก็จะโอ้
ใช่สวยมากเนาะสวยฝีมือจริงๆ
อลังการสวยงามจริงๆนะปีนี้นะฝีมือชาวบ้านบ้านสฤษีเนาะนะฮะรับผิดชอบการจีบผ้าผูกผ้านะฮะ
ฝีมือ ข้าเจ้าผูกผ้าเนาะสวยงามจริงๆนะคะ
งดงามมากนะฮะ ตะกร้าอะไรในภาษา
ตะกร้ากลุ่มแม่บ้านสอนสี
ตะกร้ากลุ่มแม่บ้านโสรศรีเอามาจำหน่ายใช่ไหมฮะ
โปรโมทนะคะเอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็นะคะติดต่อได้ที่นิตยานะคะ
ติดต่อที่ช่องนิตยาได้เลยฮะหน้าช่องมีเบอร์โทรมีเลข
ใช่นิตยาชาแนล
ไอ ดี ไลน์อยู่นะฮะ
มีแบบตัวหนังสือด้วยนะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ของระลึก
ประมาณ
ที่
มีหลายราคาใช่ไหม
ใช่ไอรุ่นใหญ่ๆนั่นน่าจะห้าร้อย
อ่า อ๋อรุ่นใหญ่ห้าร้อย
นี่ถ้าแบบแบบนี้จะแพงไง
อ่าแบบเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นแบบกระเป๋า
สไตล์คุณนายเนาะ
ใช่
อ่า
อันนี้มันสะพาย อันนี้น่าจะ
แต่ฝีมือการ เย็บมากเย็บเมียบเนียบ
ที่ น่าจะประมาณเจ็ดร้อย
อืม
ใบนี้นะ
ครับ
เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยรวมรวมส่งหรืออะไรนี่แหละ
ครับผม รวมส่งครับ
เป็นนิตยา
อ่า อ่าปะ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  ได้เวลายกฉัตร
อ้าวต้นสุดท้ายแล้วบ่
ปะ เอาหัวไปเลยครับหัวไป เอาหัวไปหัวไป
เอ้ยเสือเอ้ยเกือบตก
เมื่อคืนพี่เสือตอนนี้ลุงเสือ
อ้าว สวย
เออ โอ้ เอามันอยู่ข้างล่างอีกไหมอ่ะ
ลุงเสือถาดรัดอยู่ข้างบนบ่เนาะ มันมันยาวเด้
ยังไง
โอ้ฉัตรใหญ่ขึ้นยากนะ เอฟ ซี
อ่ะ หนึ่งสอง เออ
ถ้ามันตั้งแล้วมันไม่หนักหรอกถ้ามันไม่ตั้งมันหนัก
เออ
เอา พาพื้นนั่นสิได้หาไม้ต้อยเลยเสือ
เอาภาษาเล็งเล็ง
โอ้โหสายตาช่างบ่ โอ้ยลมพัดผ่านปิ้นไปหมดแล้วนะ
ลงเลยยาเครียดวะ พี่ต้องยิงไปตรงกลาง
เดี๋ยวไปดูด้านโน้นนะคะ เอฟ ซี จะเห็นทั้งฉัตรทั้ง
ออกไปทางทิศตะวันตกหน่อยนึง
ไปทางทิศตะวันตก
ไป
ไปทิศตะวันตก
อีกหน่อยนึง
อีกหน่อยหนึ่ง
โอเค
อยู่แล้วเหรอ แต่ลูกเสืออย่าเพิ่งปล่อยนะลูกเสือ ครบ หกต้นแล้วนะฮะ การขึ้นฉัตร ในพิธีบวงสรวงปีนี้นะครับผมนะฮะเมื่อคืนนี้สีทองนะตอนบ่ายวันนี้สีเงินนะครับ เมื่อคืนพี่เสือปีน นั่งร้านนะฮะจับเสาต้นฉัตรสีทองนะฮะบ่ายวันนี้เป็นคิวของพี่เอ่อลุงเสือนะฮะสลับกันนะฮะ <laughs> ภาษา ทำไมสีขาวมันสวยจัง ฮะ
สวย
ทำไมฉัตรสีสีขาวสีสีเงินอ่ะมันสวยฮะ นี่เห็นไหม
อืม
ฝีมือของพวกเรา
ใช่
<laughs> คือเราจะวัดก่อนเย็บ
อืม
ตลอดเลยนะฮะ
ต้นนี้นะสิบหกชั้น
อืมสิบหกชั้นฟ้านี่แหละ
เราเย็บกัน
อืม
กี่คนนะ
หกคนได้ไหมเราทำแบบนี้ไม่ไม่เร่งไม่เร่งมาก
ใช่
เพราะว่า ถ้าเราเร่งมากเดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับ
เพราะว่าเราต้องหาผ้าเนาะ
ส่วนจุดที่ผิดพลาดก็เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เสือจะขึ้นไปแก้นะฮะ ยังมีเวลานะฮะวันที่แปดหรือเก้าก็ได้นะฮะเอานั่งร้านมาบันไดมาแล้วก็
โอ้
ไปแก้นะครับ
ดูแล้วสวยมากเลย
จริงเนาะ สีสีเงินสวยมาก
นะต้นสุดท้าย เอฟ ซี นะคะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำเร็จ เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ฉัตรเงินฉัตรทอง
ฉัตรเงินฉัตรทองในพิธีบวงสรวงปีสองห้าหกแปดนะฮะ
วันนี้ก็วันที่แปดแล้วเนาะ อีก
อีก
หนึ่งวัน
หนึ่งวันครึ่ง
หนึ่งวันครึ่งมีครึ่งอีกนะ
อ่า ประมาณสามสิบกว่าชั่วโมงนี่แหละ
ใช่ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ชมคลิปอื่นๆย้อนหลังติดตามด้วยครับ